สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์นะครับก็หลังจากที่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับห้อยหลวงพ่อเณรปุ๊บผมเจอเถาวัลย์ผูกไม่หยุดเลยครับตอนนี้นะฮะและแท้นะครับนี่ ที่เมื่อเช้าถูกไหมครับเมื่อเช้านี่สายหน่อยเวลาตอนนี้เลยนะเนี่ย นี่ครับสดๆเลย นะฮะสดๆเลยนะครับผมเนี่ย ดูผูกแน่นไหมดูได้เลยนะครับ นี่อย่างเงี้ยที่หลายคนเสาะหาเห็นไหมครับ แน่นเปี้ยบางไปเลยนะครับผม ก็ราคาแต่ละอย่างก็อย่างนี้ก็จะแพงกว่านะครับแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้นี่แล้วก็แบบนี้นะฮะอยู่ที่ว่าการผูกแบบไหนถ้าอย่างนี้ก็ถูกหน่อยนะครับ แต่ผูกไหมผูกนะครับนี่ นะฮะอ่ะมาดูตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองด้วยนะครับมีหลายคนทักมาฮะวันนี้นะครับ เพิ่งตอบไปเมื่อกี้ครับ นี่ ล่าสุดนะครับดอกเล็กเหลือดอกเดียวนะครับอันนี้9 มม.นะครับผมเนี่ย ปอก9นะครับปอก9นะฮะยาวนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็จุด45นี่ครับผมจุด45ยาวเกือบ2นิ้วนะครับนี่ พออันนี้2นิ้วนะฮะนี่ดูได้เลยเปรียบเทียบนะครับเห็นไหม นะฮะนี่ให้ดูซะ เปรียบเทียบขนาดเลยนะครับเปรียบเทียบขนาดเลยนะฮะ ดูได้เลยนะครับผมเนี่ย นะครับเดี๋ยวให้วางดีๆหน่อยนะครับ วางให้ดีสักนิดเนี่ยดู นะครับ นี่ครับ นี่คือที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะครับตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองยุคต้นนะครับเราได้ตามบ้านนะฮะสินค้าของผมนะครับนี่ดอกเล็กนะครับ ปอกจุด22นะครับยาว2เซน ก็ดอกเดียวสุดท้ายนะฮะแล้วก็9 มม. 45แล้วก็38ยาว2นิ้วนะครับ นี่ถ้าถามว่าเคยเห็นไหมมีไหมมีฮะคุณลองหาข้อมูลดูคุณจะเจอนะครับผม นะฮะเนี่ย นะครับ ดูได้เลยส่วนเถาวัลย์ผูก ดูครับ ผูกไหมนี่ เห็นไหมฮะแท้ไหมดูได้เลยนะครับผมนี่ ดูเปรียบเทียบการผูก เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ นะฮะสองชิ้นนี้ก็จะมีราคาหน่อยแล้วก็ลงมาแล้วก็ชิ้นนี้แล้วก็ตามด้วยชิ้นนี้นะครับ แต่ละชิ้นนะฮะ คือ เป็นของดีของทนสิทธิ์นะครับเถาวัลย์ผูกหายากนะครับวันนี้ ตั้งแต่ห้อยหลวงพ่อเณรครับ นะครับเจอไม่หยุดเลยเถาวัลย์ผูกนะครับ นี่ขอบารมีหลวงพ่อเณรคุ้มครองครับให้โชคลาภลูกหลานนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่สมชายมากนะครับขอเอ่ยชื่อนะครับ นะฮะที่เป็นผู้มอบให้นะครับแล้วก็อุดหนุนสินค้าจนผมมีสามารถเอาพระไปเลี่ยมได้นะครับผม นะครับขอบคุณมากเลย ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองล่าสุดตอนนี้ก็มีเท่านี้นะครับ นะฮะเพราะว่าล่าสุดที่เราหามาก็หมดแล้วเราหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากทุกทีจะได้ดอกเล็กมาด้วยรอบนี้ไม่มีเลยนะครับหายากขึ้นนะครับ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับรวมถึงเถาวัลย์ผูกท่านไหนชอบชิ้นไหนสนใจทักได้ดูอย่างชิ้นนี้เห็นไหม นะครับเดี๋ยวมีภาพนิ่งลงด้วยนะครับชอบชิ้นไหนดอกไหนก็สอบถามทักกันได้โอเคครับขอบพระคุณมากครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์ขอบคุณมากครับ ขอบารมีหลวงพ่อเณรคุ้มครองทุกท่านครับผม